ใช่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 ยาใช่ใช่ใช่ยาพี่ชายเอ๋ย
สนับสนุนโดย Diamond Apartment ห้องพักหรู ราคาอุ่นใจ สนามแบด สระว่ายน้ำ กล้องวงจรปิด อินเทอร์เน็ต Wi-Fi มองหาห้องพักคิดถึง Diamond Apartment โชคชัย สี่ ซอย สิบแปด ตึกสีฟ้า เข้าซอยเพียง ห้าร้อย เมตรก็ถึงแล้ว โทร ศูนย์สอง ห้าสามเก้า ศูนย์เจ็ดแปดสี่ ศูนย์สอง ห้าสามแปด สามหนึ่งหกสอง สนับสนุนโดย นวศรีเพชร ปากซอยรามคำแหง ยี่สิบเอ็ด สระว่ายน้ำ สนามแบดมินตัน ระบบรักษาความปลอดภัย ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ในราคาที่คุณพอใจ สนใจติดต่อ ศูนย์สอง สามหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งสามสี่ ถึงหก
ใช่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 ยาใช่ใช่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบเช่นเคยนะครับกับผมว่านภูริศพุ่มพวงกับรายการเราทำได้นะครับก็ขอทักทายคุณผู้ชมทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกนะครับที่สามารถติดตามรับชมนะครับผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปไลน์ทีวี ดอท คอม นะครับหรือจะเข้าไปดูนะครับผ่านทาง Facebook เข้าไปคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันได้ที่ Facebook นะครับ slash topline ที วี เช่นกันนะครับเข้าไปดูหลากหลายเรื่องราวนะครับใครที่เคยอยากจะติดตามชมรายการเราทำได้แต่เอ๊ะจะติดตามทางไหนก็ลองติดตามในนั้นดูหรือถ้าหากอยากรู้ข้อมูลเก่าๆนะครับอาชีพเก่าๆสถานที่เก่าไม่ใช่ที่เก่าๆนะแต่เป็นที่เราเคยถ่ายทำที่ผ่านมาแล้วนั่นเองก็เข้าไปดูย้อนหลังในนั้นกันได้นะครับใน Facebook ก็มีรายละเอียดทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนนะครับรายการเราทำได้นะครับจะเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพวิถีการใช้ชีวิตหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวของคนไทยที่ดีๆที่ดังๆที่เด่นๆนะครับเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของอาชีพเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นอาชีพอะไรอีกสักครู่จะได้รู้แต่ตอนนี้เรื่องที่ควรจะต้องรู้นั่นก็คือเรื่องของการโหลดนะครับดอกจันสี่เก้าแปดห้าลูกทุ่งเหมาเหมาวิธีการโหลดหลายๆคนก็อาจจะทราบกันดีแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นไปดูกันก่อนดีกว่าว่าวิธีการโหลดเป็นอย่างไรนะครับกับดอกจันสี่เก้าแปดห้าลูกทุ่งเหมาเหมาครับ
วิธีการโหลดเพลงแบบยกค่ายในราคาเพียง ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน ทำได้ไม่ยาก เพียงกดดอกจันตามด้วย สี่เก้าแปดห้า แล้วกดโทรออก รอสักครู่จะมีข้อความส่งกลับมาว่า ท่านได้เป็นสมาชิกของท็อปไลน์เราแล้ว จากนั้นก็สามารถกดดอกจัน สี่เก้าแปดห้า แล้วกดศูนย์หรือเลือกเพลงตามเมนูเสียง เพื่อเลือกโหลดเพลงที่ชอบได้ทันทีไม่มีอั้น
และที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็คือวิธีการโหลดนะครับกับดอกจัน สี่เก้าแปดห้า ลูกทุ่งเหมาเหมานะครับหนึ่งเดือนเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น อย่างที่เคยบอกกันไว้ในลูกทุ่งเหมาเหมานะครับมีเพลงให้คุณผู้ชมได้โหลดอยู่อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือสิ่งดีๆที่ทางท็อปไลน์ที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมจำให้ขึ้นใจนะครับลูกทุ่งเหมาเหมาหนึ่งเดือน ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นกดไปได้นะครับที่ดอกจัน สี่เก้าแปดห้า นะครับผม เอาละครับเรื่องราวของรายการเราทำได้ในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอืมบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านเล็กบ้านน้อยหลายๆคนเริ่มคิดบ้านเล็กบ้านน้อยนี่วันนี้คุณว่านจะพามาดูอะไรเนี่ยผมเนี่ยมีภรรยาคนเดียวนะ <laughs> แต่บ้านเล็กบ้านน้อยที่ผมว่าในวันนี้นะครับเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยจริงๆเพราะว่าเป็นบ้านทรงไทยที่เขาได้จำลองมานะครับแต่จำลองมาในรูปแบบของบ้านเล็กๆเล็กมากๆเลยและแบบทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับบ้านทรงไทยหลังใหญ่จริงๆอ่าเขาจะทำได้ยังไงนะครับและคุณผู้ชมสามารถนำไปเป็นอาชีพของคุณผู้ชมเองได้หรือไม่ต้องติดตามกันให้ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่องของคำถามเพราะว่าผมจะถามตั้งแต่ตอนนี้ตั้งใจฟังกันให้ดีๆคำถามในวันนี้นะครับผมจะถามคุณผู้ชมว่าผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูเรื่องของบ้านเล็กบ้านน้อยในวันนี้เนี่ยที่ไหนอย่างไรที่ไหนที่ผมว่าเนี่ยนะครับเอาเป็นคำถามว่าใกล้กับสน.อะไรดีกว่าใกล้กับสำนักงานตำรวจที่ไหนอย่างไรถ้าหากว่ารู้คำตอบนะครับส่งมาได้ที่ สี่เจ็ดสี่ หกสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับก็จะมีของรางวัลเนี่ยรอมอบให้กับคุณผู้ชมอยู่นะครับแล้วก็ตั้งแต่นี้ต่อไปอยากจะฝากบอกกับคุณผู้ชมไว้นะครับว่าการใบ้คำถามหรือว่าการถามคำถามของเรานั้นจะบอกกันตั้งแต่ในช่วงแรกเพราะฉะนั้นในช่วงที่สองช่วงที่สามอาจจะไม่มีคำตอบอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับเวลาชมรายการเราทำได้อยากให้ติดตามตั้งแต่ตอนต้นรายการก็จะรู้คำตอบอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูเรื่องของบ้านเล็กบ้านน้อยกันดีกว่าว่าบ้านเล็กบ้านน้อยจะเล็กน้อยขนาดไหนแต่ระหว่างที่ผมไปไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ และนี่นะครับก็เป็นของรางวัลที่เราจะมอบให้กับผู้โชคดีในวันนี้นะครับโดยคำถามในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่มาสัมภาษณ์กับคุณแอนในวันนี้นะครับจะถามคุณผู้ชมว่าวันนี้ผมมาสัมภาษณ์คุณแอนที่บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับสน.อะไรนะครับของรางวัลนี้คุณแอนจะมอบให้กับผู้โชคดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับเป็นของรางวัลที่จะมอบให้กับผู้โชคดีนะครับเพราะฉะนั้นส่งคำตอบที่ถูกต้องมาได้ที่ สี่เจ็ดสี่ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ของรางวัลนี้จะมอบให้กับผู้โชคดีสองท่านด้วยกันครับ